ใช่ ไปละ ไปละ <laughs> เอ้ย เอ้ย มันวิ่งอ้อม ทุกคนวิ่งอ้อม หนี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 เข้า safe zone เข้า safe zone เข้า safe zone อุ้ย เข้ามาได้ oh my oh my god สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็มาพบกับช่อง swiftie craftmer กันอีกแล้วนะคะทุกคน เย้สำหรับในวันนี้ เราก็กลับมากับ Minecraft เอาชีวิตรอดบนเกาะที่มีไดโนเสาร์กันอีกแล้วค่ะทุกคน ซึ่งในวันนี้นะคะก็เป็น part ที่ 4 กันแล้ว โดยในวันนี้บุ๋มก็ตั้งใจเอาไว้ว่า เราจะทำกรงเลี้ยงไดโนเสาร์ขึ้นมาสักหนึ่งตัวค่ะทุกคน ซึ่งบุ๋มก็ไม่มั่นใจนะคะว่าจะได้เลี้ยงเป็นน้องตัวอะไรนะ แต่ที่แน่ๆเนี่ยเราจะต้องมีไดโนเสาร์เป็นของตัวเองให้ได้ก็ part ที่แล้วใครยังไม่ดูนะคะ ก็สามารถกลับไปดูได้นะคะ ก็จะเป็น part ที่เราสร้างกรงน้องไบซันนั่นเองนะคะ นี่เลย ก็จะเป็นกรงที่ค่อนข้างที่จะใหญ่ <laughs> เมื่อเทียบกับขนาดตัวนะคะ เพราะว่าน้องมีแค่2ตัวอ๋อแล้วก็ใบไม้ที่หายไปนี่ ตัวนี้เป็น3ตัวนะคะ พร้อมกับตัวน้อยอีก1ซึ่งบุ๋มก็อยากจะลองเหลือเกินนะคะว่าไอ้น้องวัวไบซันเนี่ยมันให้เนื้อเรามากแค่ไหนอ่ะเดี๋ยวก่อนจะได้เนื้อเนี่ยบุ๋มก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะไปแลกธนูมาก่อน เพราะว่าลูกธนูเท่าที่บุ๋มจำได้อยู่หมู่บ้านนี้จะมี NPC ให้แลกตัวหนึ่ง ถ้าน้องยังไม่โดนกินนะ <laughs> แฮชแท็กถ้ายังไม่โดนกิน เพราะว่ามันมีเจ้าทีเร็กอยู่ฝั่งนี้ด้วยตัวหนึ่งไง เพื่อความมั่นใจก็ต้องไปดูก่อน ไหนดูซิว่ามีหรือไม่ ทีเร็กไม่อยู่ โอเค ค่อยสบายใจหน่อย แต่ NPC บุ๋มจะยังอยู่หรือไม่ <laughs> ก็ต้องมาดูกัน อยู่ไหม เฮ้ย ขออยู่เถอะ ฮึบ อยู่แต่บล็อกอาชีพ ไม่อย่าเพิ่ง ไหนๆก็มาแล้ว ขอสักหน่อยแล้วกัน สัก 2-3 อัน <laughs> เอาไปไว้กินนะคะ แล้วก็เอาไปไว้ผสมพันธุ์พวกแกะด้วย ไม่อยู่หรอทุกคน ตายแล้ว ชาวบ้านได้หายไปจากหมู่บ้านนี้แบบสมบูรณ์แบบแล้วค่ะทุกคน ปลาตัวบุกเบิ้มเลย ปลาอะไร <laughs> ค่อนข้างที่จะน่ากลัว หวังว่าเราจะไม่กินเรานะ นั่นไง บุ๋มพูดยังไม่ทันขาดคำเห็นแล้วค่ะ ไอ้ตัวเนี้ยมันต้องกินเนื้อ แล้วบุ๋มก็ต้องปิดรั้วตรงนี้ไว้ด้วย เพื่อความสบายใจว่าน้องจะไม่เข้ามามั้ง <laughs> เนี่ยทำรั้วแต่ยังไม่ทำรั้วข้างบนตรงนู้นนะคะ โอ้โห โอเค บุ๋มรู้สึกว่าเราเสี่ยงภัยมากเลย ดังนั้นเดี๋ยว แล้วก็วันนี้ต้องลงเหมืองด้วยนะคะ เพราะว่าไม่ไหวแล้ว ตอนนี้คือใช้แต่อุปกรณ์หินมาจำนวนหลาย part เกินไป เนาะ <laughs> เราควรจะเริ่มรวย เริ่มมีเหล็ก เริ่มมีอะไรกันได้แล้วนะคะ จริงๆก็ทำฟาร์มเหล็กได้นะ ถ้าไม่ติดที่ว่าฟาร์มเหล็กเรามันต้องใช้ NPC ซึ่ง NPC ตัวนี้ อู้ เห็นปะเนี่ย เดี๋ยวขอตัดไม้ให้เสร็จนะคะ แล้วก็ปลูกต้นอ่อนกลับไปให้เรียบร้อยก่อน อย่าบอกนะว่าต้นไม้เราไม่เป็นต้นไม้แล้ว โอเค บุ๋มต้องตัดเองสินะ นี่แหละข้อเสียเวลาเราแบบว่ามันไม่พอที่จะตัดไม้ทั้งหมดให้ล้มได้โอเคไม่สูงมากเพราะว่าโดนตัดไปแล้วนิดนึงอู้สองตัวอยู่เกาะนี้หมดเลยแล้ววิ่งมานี่คือรู้แต่ว่าเราอยู่ตรงนี้ เห็นหรอแกเห็นโอ้ my god โอ้ my god ต้นไม้เมื่อกี้คือต้นไม้ล้มทุกคนแป๊บนึงขอนอนก่อนขอนอนก่อน ไม่อยากจะเชื่อว่าดิฉันจะตายแบบนี้ชีวิตเรามันไม่มีความปลอดภัยโอ้โห แป๊บนึงเด้อแป๊บนึงเด้อแป๊บนึงเด้อขอของคืนขอของคืนบุ๋มมีสิ่งที่อยากจะทำมากกว่านั้นก็คือเดี๋ยวเราไปลงเมืองจะได้ทำอุปกรณ์ดีๆใช้กันสักทีวันนี้เราจะไม่ยอมข้าวหมดตายในเมืองเด็ดขาดสิ่งที่จะเอาไปก็จะมีข้าวแบบเบิ่มๆนะคะอันนี้จะใช้เวลาในการไปลงสักนิดนึงทำที่ขุดไปสัก 3-4 อันหรือไม่ก็สักอันนึงถ้าได้เหล็กก่อนก็โอเคก็เอาไม้ไปด้วยสักหน่อยแล้วก็ต้องเอาไฟไปด้วยถูกซึ่งบุ๋มทำไฟไม่ได้เพราะว่าถ่านหินหมดโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวลงไปก็คงเจอถ่านหินบ้างนะคะลงดีกว่า <laughs> ไม่อยู่แล้วตรงเนี้ย นี่เรามีที่ลงของเราที่อยู่ตรงนี้ที่เคยทำเอาไว้ตั้งแต่ part แรกๆนะคะบุ๋มโดของไปหมดแล้วนะคะทุกคนแต่ว่าอาจจะมีบางส่วนอย่างเช่นตรงนี้ถ่านหิน ที่เราอยากได้ ก็อยู่บนหัวแน่ๆเลยเนี่ยคือมันสั่นลงมายันข้างล่างเลยเหรอเพิ่งรู้จริงๆเหมือนมันมีอีกนะเนี่ยใช่ไหม ดูตามในแมปเหมือนมีอีกนะคะถ้าเราขุดอย่างเงี้ยเราไปเจอถ้ำน้ำแน่นอนหรือข้างบนนี้ก็มีรู โอเค ขอบคุณนะ <laughs> ขุดอยู่ตั้งนานโอเค บุ๋มคิดได้แล้วว่าเราควรทำประตูโอ้ยมันก็สั่นเหลือเกินทำประตูเราจะได้ขุดใต้น้ำได้นะคะบุ๋มอยากไปดูฝั่งนู้นนะไม่ใช่หรอฮึบประมาณตรงนี้ได้มั้ง นี่ไงได้ยินเสียงไหมคะแมงมุมอยู่ใกล้ๆเรา เจอแน่ ถ้าไม่ใต้ๆก็ข้างล่างนี่แหละ ข้างล่างแน่เลยดิฉันสัมผัสได้นี่ ใช่แน่ต้องเจอแล้วนะเนี่ยใกล้มากขนาดนี้แมงมุมหนึ่งโตอุ้ยยุบนี่แน่นี่แน่นี่แน่ ป๊าบโอเคเจอถ้ำอีกนะคะจริงด้วยแต่มันดูไม่ค่อยต่อกันอะบุ๋มก็ไม่แน่ใจปกติมันจะเชื่อมกันหมดเลยนะไม่รู้ว่าเป็นที่หมดด้วยหรือเปล่าตอนนี้เก็บถ่านหินเพิ่มเติมก่อนเพราะว่าต้องเอาไปเผาพวกของหลายอย่างเลยค่ะ เจอเหล็กต้องแบบนี้เยี่ย <laughs> ให้มันได้แบบนี้ ต้องการใช้เหล็กปริมาณมากในการเอาไป สร้างสรรค์ผลงานนะคะในตรงวันนี้ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสบุ๋มก็จะทำเป็นฟาร์มเหล็กเอาไว้ใช้ด้วยแต่ต้องหาเพาะพันธุ์ NPC ให้ได้ก่อนไม่รู้ว่าอยู่ล่างหรืออยู่บนนั่นไงโอ้โหทำไมบุ๋มไม่ซื้อหวยถูกนี้บ้างอันนี้ minimap นี่ค่อนข้างที่จะช่วยชีวิตเรามากเลยนะเพราะว่าปกติเราไม่มีทางรู้ว่าเราจะอยู่ใกล้เหมืองที่มันอยู่ติดๆกันขนาดนี้นะคะได้ถ่านหินมา20กว่าอันขุดตั้งนานเพราะเป็นที่ขุดหินด้วยแหละอาหารชอบหมดแล้วลืมกินตลอดเลย นี่ไง โอเคเอ้าโอ้มันเป็นทางตันโอเค อย่าบอกนะไม่มีอะไรมีกล่องขอดูของในกล่องนี้ได้ไหมเย้ เป็นเหล็กปริมาณนิดหน่อย name tag นะคะ แล้วก็มี rope ซึ่งไม่รู้ไปทำอะไรแล้วก็มีข้าว beetroot seed เดี๋ยวบุ๋มจะกลับลงไปที่ที่เราเคยลงนะคะก็คือตรงนี้เพราะว่ามันอย่างน้อยมันก็เจาะลงไปลึกแล้วเนาะก็อาจจะ มันมีถ้ำข้างล่างด้วยไงคะทุกคนใช่เดี๋ยววันนี้เราไปผจญภัยในถ้ำมันกันแล้วก็หวังว่าจะได้เพชรมาสักนิดสักหน่อยนะคะกลับบ้านพอเป็นกิมมิคทำที่ขุดก่อนเลยขั้นแรก นี่ ได้มาแล้ว happy แล้วผมจะพกอันนี้อีกทำไม แล้วก็ไปทางไหนต่อนะทางนี้ปะ ทางนี้จริงค่ะ ฮึบ เตรียมตัวรับแรงกระแทกปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ แมงมุมแมงมุมมันจะไปทำอะไรเราได้เอ้ย โอเคว้าวาเลเชีย โดนอะไรอ่ะ ธนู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  ธนู จากไอ้เจ้าตัวหวังดีที่สุด โอเคพร้อมเขียวมานี่บึ้มบึ้มเยี่ยมถูกทำถูกปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอเคขุดเหล็กก่อนขุดเหล็กก่อน วาลาเชียมันต้องลงมาลงมาทำไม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 ดูมรณะเวอร์ <laughs> นี่ขอเหล็กเยอะๆขอเหล็กเยอะๆวันนี้ โอ้ยอีกแล้วอีกแล้วให้เลือดฮิวก่อนได้ไหม มานี่มิสแกรนมิสแกรนมิสแกรนเลยนี่แน่ ปึ๊บปึ๊บนี่ตาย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 ปากดีมิสแกรนไปสิอ้าวไม่มีดาบ มิสแกรนได้เหมือนกันหนึ่งนะคะคุณพี่คุณพี่รอดิฉันก่อนดิฉันขอทำจากแป๊บหนึ่งเราจะได้สูสีกันหน่อยเพราะคุณพี่ตีดิฉันแรงแน่นอน โอเค ตรงนั้นมีเพชร1เม็ดเป้าหมายโอ้ข้างล่างมีเพชรเต็มไปหมดเลย แบบนี้ต้องขุดเหล็กให้เพียงพอ <laughs> แล้วเราน่าจะพกน้ำลงมาสักถังหนึ่ง ชีวิตจะได้ง่ายๆกว่านี้หน่อยอันนี้คือแบบมีสิทธิ์โดนสอยร่วงทุกเมื่อฮึบ ข้างล่างนี้มีเหมือนมีอีกกลุ่มจะค่อยๆลงหวังว่าจะไม่มีตัวอะไรมองเห็นเราตอนนี้โอเคมองเห็นเพชรเยอะมากค่ะทุกคนตอนนี้เอาใกล้ๆก่อน ตอนนี้มีไหมยัง แถวนี้ยังไม่มีอะไรมองเห็นเรา โอเคตรงนี้2เม็ด1เยี่ยมมีตรงนั้นอีก2เม็ด เป้าหมายชัดเจนทำได้ทำได้ฮึบเจ้าเขียวมองเห็นเราค่ะตอนนี้น้องก็จะพยายามมาหาเราแต่อย่าพึ่งเลยขอเพชรก่อน1 2โอ้มีเพชร4เม็ดแล้วรู้สึกมันมีอีกแต่จำไม่ได้ว่าตรงไหนแฮะเม็ดหนึ่ง โอ้ย2 เม็ด แป๊บนึง โอเคขอบคุณค่ะ กลัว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 โอ้ อุ้ย บุ๋มตายเพราะไอ้ตัวนี้ง่ายที่สุดแล้วแป๊บนึง อะไรที่ไม่ใช่ซอมบี้เหล็กได้ไหม โอเคค่อยตั้งหลักได้หน่อยโอ้โหมาเป็นฝูงเลยถามจริงเถอะพวกพี่พยายามวิ่งไปให้ได้ไกลที่สุดเพชรอีกโอ้โหเพชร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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคหลบใน amethyst ก่อน <laughs> ปลอดภัยไหมไม่รู้แต่หลบก่อนมีอีกหนึ่งตัวนี้มีอีกหนึ่งถ้ำแบบนี้มันดีตรงที่เรามองเห็นนี่นะคะซอมบี้ทุกตัวบริเวณนี้ค่อนข้างที่จะอยากเจอดิฉันมากมานี่ ซอมบี้ได้แต่ไอเขียวอย่าเพิ่งมานะ แมงมุมแป๊บนึง แมงมุมอยู่เฉยๆไป มาอีก ปึ๊บโอ้ตอนนั้นมีอีก1 เม็ดอู้เพชรเยอะจริง บุ๋มอยากได้ obsidian จังเรามีเพชรแล้วเราทำไอ้นี่ดีไหมที่ขุด เนาะ มีอีกเม็ดนึงตรงนี้ บุ๋มลืมไปเลยว่าเราจะมาเอาเหล็กด้วย เก็บแต่เพชรเพลิน โอเคนี่ไงกอง spawn บุ๋มว่าแหละ ต้องมีตัวอะไรแน่เลย spawn ซอมบี้อ้าวขุดไปแล้วโอเคไม่เป็นไร ยังไงบุ๋มก็ไม่ทำฟาร์มอยู่แล้วเนาะไม่เป็นไร แต่มีคุยคอมเมนต์นึงสงสัยว่าทำไมบุ๋มถึงไม่ขุดกรง spawn เพราะว่า บุ๋มอาจจะอยากทำเป็นฟาร์มในอนาคตbackpack สิ่งที่ต้องการไม่น่าเชื่อว่าจะอยู่ใน อะไรแบบนี้ด้วยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยจะตายจะตาย ไม่ได้อีกครั้งหนึ่งไม่ได้เลยนะคะ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วจะตายแล้วเพราะว่าแบบเผื่อเราทำฟาร์มในอนาคตอย่างเงี้ยพวก อย่างน้อยน้องก็ช่วยเราได้เยอะนะคะเรามี backpack อย่าลืมนี่เก็บของได้นิดหน่อย <laughs> ใส่เป็ดวิ่งนี่ อ้าย โอ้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 มิสแกนมิสแกนมากมิสแกนโอ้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 แป๊บนึงนะฮะ โอ้ตกใจ ตอนนี้เสี่ยงตายไม่ใช่เลยนะเสี่ยงตายเพราะว่าไม่มีชุดเกราะเลยนะคะแต่ว่าถ้าหากเราเผาตรงนี้ใช่ไหมข้อดีก็คือเราก็ใช้ตรงนี้ได้เลยซึ่งสิ่งที่บุ๋มคิดก็คือบุ๋มอยากจะเผาเอามาทำอุปกรณ์นิดหน่อยนะคะปั๊บแล้วก็เดี๋ยวเราทำที่ขุดเพชรเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวไปหาขุด obsidian ด้วยบุ๋มเหลืออันนี้แค่นี้ได้อีกประมาณ3ชิ้นอาหารหมดก็จะกลับนะคะถือธนู คือแกหันหลังอยู่แกเห็นแล้วได้ไง แกโกงแกโกงเราเผาสักครู่หนึ่งระหว่างนี้บุ๋มลงไปสำรวจข้างล่างหน่อยดีกว่าจ้าเอ ไม่มีเพชรไม่เป็นไรทำเสื้อเกราะสักหน่อยไหม <laughs> อีกสักอันหนึ่งโอเค น่าจะรู้สึกดีขึ้นมาหน่อยใส่เสื้อ มันใส่พร้อมกันไม่ได้แฮะ ตอนนี้ขอมีเสื้อก็รู้สึกว่าดูดีแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวทำให้ได้สัก3อันทำที่ขุดหรือว่าจะทำเป็นถังตักลาวาดีเดี๋ยวหลงบุ๋มเริ่มจะทำทางกลับไม่ได้ละเราจะกลับฝั่งนี้มันอาจจะถึงเวลาที่เราจะต้องกลับแล้วแหละ เดี๋ยววิ่งไปดูก่อนนี่ไงมี obsidian จริงด้วย แล้วบุ๋มจะขุดยังไงให้ปลอดภัยวะอย่างนี้ดีไหม <laughs> กันไว้โอเคแล้วก็ขุดกันดูมุมสูงดีกว่าเผื่อมีตัวอะไรมาใกล้ๆจะได้หลบทัน โอเค พอละตอนนี้เกินมา1ด้วยแต่ว่าเผื่อไว้ก่อนเผื่อบุ๋มแบบไปวางผิดไปอะไรอีกอุ้ยเดี๋ยว ลืมอีกอันนี้อีกแป๊บนึงนะปึ๊บไม่ได้เม็ดหนึ่งก็สำคัญ อุ้ยไม่ใช่เม็ดหนึ่ง2 เม็ดโอเค very good ดีแล้วที่มองเห็นพอดีได้เวลากลับบ้านกัน แล้วก็เดี๋ยวบุ๋มจะไปหาไดโนเสาร์มาเลี้ยงที่บอกนะคะทุกคนกลับมาถึงบ้านตอนนี้ตอนเช้าหรือตอนกลางคืนเอ่ย น่าจะตอนเริ่มค่ำแน่ๆเลยนอนยังไม่ได้ เดี๋ยวเผาแร่ไว้นะคะ ปึ๊บ แล้วบุ๋มก็ได้เพชรมาตั้ง11เม็ดซึ่งเดี๋ยวเราเอาไว้ทำ โต๊ะ enchant นะคะทุกคน โอเคค่ำจริงด้วย งั้นก็ขอนอนพักก่อนแล้วกันนะพลังเต็มเปี่ยมวันนี้ เราจะต้องมาสะสางกันสักหน่อยขอวางรั้วก่อนได้ไหม โอเค แป๊บนึง มองเห็นแล้วใช่ไหม ใช่ไปละ ไปละ <laughs> เอ้ย เอ้ยมันวิ่งอ้อมทุกคนวิ่งอ้อม หนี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 เข้า safe zone เข้า safe zone เข้า safe zone อุ้ยเข้ามาได้ โอ้ my โอ้ my god ใช่ไหม ภาพสุดท้ายที่บุ๋มเห็นเมื่อกี้คือมันเข้ามาได้หรอน่าจะใช่ตอนนี้นั่งอยู่ข้างล่างเราเลย โอ้โห โอเคไปแล้วไปแล้วขี่เรือขี่เรือ เรือมีเต่าโอ้ไม่มามันติดหรอ ติดไหมแต่คือพวกเกมมันอยู่อะไรตรงนี้ ทั้งเต่าทั้งนี่เลยจอดเรือสำหรับหนีไว้นะคะ เดี๋ยวบุมจะลองอะไรบางอย่างแป๊บนึงแต่ต้องไปเอาฝั่งนู้น มาไม่ได้น้องติดน้องติด เฮ้ยยังมีโอกาสจะเลี้ยงนะเนี่ยแต่บุ๋มต้องมีงั้นเดี๋ยวเราขุดลงไปเป็นหลุมแล้วกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรา ทำการทำน้องอยู่ข้างล่าง คือบุ๋มจะสังหารวัวไบซันไงล่ะคะทุกคนแต่ทำยังไงให้ตัวเองไม่ตายใช่นั่นคือโจทย์ <laughs> นั่นคือโจทย์ในตอนนี้แป๊บนึงนะ อู้ โอเค ไม่ใช่ไม่อยากตีเนาะแต่เหมือนติดอะไร บางอย่างโอเคบุ๋มมาแล้วเชียว ตัวแตกนะคะทุกคน ไม่ตกอ่ะใหญ่เกินหรอคงคิดอะไรผิดไป คำนวณผิดพลาด เย่ ขอลองระบบหน่อยนะ ขอโทษนะ แต่เราจำเป็น ได้เนื้อไหม อุ้ย drop เนื้อจริง drop เป็นเนื้อวัว8ชิ้นเลยนะคะ กับไบซัน1ตัว เห็นไหมบุ๋มบอกแล้วว่ามันจะคุ้ม โอเค จากนั้นก็ โอ้ย สักตัวเหรอ อ่ะ ก็ได้ เย่16อู้ได้ทีละ8จริงด้วย ได้เยอะมาก ก็ได้มา16ชิ้นนะคะสำหรับเนื้อวัวไบซันเดี๋ยวเรา เอาลองไปเทมไปเจ้าตัวนั้นดู คือมันต้องกิน บุ๋มไม่รู้ว่าต้องกินกี่ชิ้นเหมือนกันนะคะ ถึงจะได้น้องมา ซึ่งถ้าน้องเชื่องกับเราแล้ว ข้อดีก็คือน้องจะไม่กัดเรานะคะทุกคน นั่นคือข้อดี อู้ กินดิ กินดิ ว้าว เมื่อกี้เหมือนสวบเรามากกว่า ก็กัดได้นี่ ทำไมไม่กินล่ะ โยนเนื้อไปให้ทำไมมันกินแล้ว ไม่รู้สึกเชื่องด้วย โอเค งั้นพอกันก่อน <laughs> พอกันก่อน เดี๋ยวขอนอนก่อน เดี๋ยวไปหาตัวอื่นมาเลี้ยงก่อนแล้วกัน ถ้าแกจะดื้อขนาดนี้ คิดว่าทำกรงสูงพอสรุปกระโดดเข้ามาได้ <laughs> งงเลย ค่ะตะโกนต่อไปลูก เดี๋ยวบุ๋มไปตามหานี่ด้วยดีกว่า โอ้แล้วต้นไม้ล้มหมดโหล เดี๋ยวบุ๋มเอาเบอร์รี่ ใช่บุ๋มต้องพกเบอร์รี่ไปด้วย เผื่อเราไปได้ไดโนเสาร์กินพืชนะคะ ไปละ <laughs> ไม่สนใจแกหรอก เชอะ ไม่ไกลมากนะคะ ตามในแมปก็ น่าจะอยู่บุ๋มว่าหาดแถวๆนี้หรือเปล่า เอ้า แล้วตอนนั้นบุ๋มขี่เรือไปถึงนู่น อ๋อ ตรงนี้ก็มี ก็คือบ้านเราไม่ได้ห่างจากแผ่นดินใหญ่สักเท่าไหร่เลยทุกคน อ่าฮะ มันอยู่ทะเลเหมือนเป็นฝั่งนู้นนะคะ คือมาขนาดนี้แล้วขอเป็นของดีๆสักอย่างเถอะนะ ตามในแมปก็จะประมาณนี้ ลึกไหม มาคอยดูกัน เจอแล้ว โอเค ใกล้มาก <laughs> ห่างจากจุดที่ยืน1บล็อกเองนะคะ ให้ดูซิ โอ้ ได้เพชรมาก็โอเค มี TNT นะคะ แล้วก็มีอาหารนิดหน่อย และที่สำคัญสิ่งที่บุ๋มบอกตลอดก็คือ บุ๋มอยากได้ไดโนเสาร์กลับไปเลี้ยงด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในป่านี้กันว่า พอจะมีสักตัวไหม พวกนี้กินอะไรอะเบอร์รี่ปะ ไม่ใช่ กินเนื้อหรือเปล่าเนี่ย นี่แหละ จับอุ้มเลย <laughs> จับอุ้มเลย อาจจะกินเนื้อนะคะ ดูท่าละ ขอส่องหมู่บ้านหน่อย อุ้ย หมู่บ้านอะไรเนี่ย ชนะเลิศเลย วิ่งเข้ามาบุ๋มก็เจอเพชรแหละ ถือว่าดี ทำดีทำถูกทำถึงมีอาหารอีก ได้ knockback เลยนะคะ แต่ที่น่าสนใจก็คือใช้แค่9บุ๋มได้3อันได้ iron โอ้โห ของแรกดีมากทุกอย่างดี โอ้โห แล้วหลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่บุ๋มออกมาจากจุดนั้นเนี่ย บุ๋มก็ใช้เวลาในการหาไดโนเสาร์ที่หน้าตาคล้ายๆกับไทรเซราทอปส์เนี่ย ประมาณชั่วโมงกว่าๆเลยค่ะทุกคน แล้วนี่บุ๋มก็จะตัดมาแค่บางช็อตให้ทุกคนดูแล้วกันนะคะ เพราะว่ามันยาวมากๆ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย บุ๋มได้ไดโนเสาร์กลับบ้านกันหรือเปล่า อุ้ย อุ้ย กัด อุ้ย เจ็บ น่าจะเป็นมังกรโคโมโด ตัวกินมด โอเค นี่บุ๋มมาไกลมาก และห่างจากบ้านออกมาน่าจะสักประมาณ 2,000 บล็อก ทำไม หรือมันจะต้องรอให้มันเกิดบนเกาะของเรา งั้นเดี๋ยวขอไปเอาต้นเชอรี่ก่อน อย่างน้อยก็ <laughs> ได้พืชใหม่ๆไปปลูกที่บ้านนะคะ โอเค และตอนนี้เราก็ <laughs> กำลังกลับไปที่บ้านนะคะ ถึงแล้วค่ะทุกคน บุ๋มอ้อมน้ำอ้อมทะเลไปไกลมาก บุ๋มอยากเปิดแมปใหญ่ขึ้นมามาก มันเปิดยังไงบุ๋มไม่รู้อะ แล้วคือไดโนเสาร์ตัวนี้มันก็ยังติดอยู่ที่บ้านบุ๋มอยู่ดี ตัวนั้นก็อยู่ข้างบนเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือเรากลับมาบ้านด้วยของที่ เต็มตัวมากตัวนี้ ก็จะเอาของไปเก็บนะคะ แต่เสียดายไม่ได้ไดโนเสาร์กลับมาบ้าน คือแบบ อยากให้ทุกคนรู้มากบุ๋มเดินทางไปไกล ไกลแสนไกลจริงๆ ลืมไปว่านี่จะเก็บเฉพาะบล็อก โอ้ ตายแล้ว บุ๋มต้องเอาอันนี้มาขยายวัวไบซันเพิ่มด้วย จำเป็นต้องทำ จำเป็นต้องทำ บุ๋มไปเอาไอ้นั่นมาเลี้ยงก็ได้ ตามหามานานทุกคนวันนี้วันที่ 25 แล้ว บุ๋มเล่นตั้งแต่วันที่ 19 ผ่านมา 5 วัน โอ้ my god <laughs> ยังไม่ได้ไดโนเสาร์มาเลี้ยงแบบที่คิดเลย ก็ต้องเปลี่ยนใหม่ เพราะว่ารอบที่แล้วที่มาน้องอยู่ในนี้ ซึ่งบุ๋มไม่รู้ว่าน้องกินอะไรนะ แต่เอาเนื้อมา กินไหม หรือกินเบอร์รี่ อ๋อ กินเบอร์รี่ ทิ้งไปก่อน 50 กว่าอันเนี่ยมันต้องได้บ้างแหละ เอ้ย ได้ ไปดูซิตัวไหนจะกลับมาพร้อมเรา บุ๋มล่อมา2ตัวทุกคน เย้ เก่งมาก มานี่ ขึ้นเรือ มองไม่เห็นอะมันบั๊กนะคะ แต่คิดว่าน่าจะมีบนหลังเราสักตัวหนึ่ง <laughs> ถ้าไม่มีนี่หงอยแน่ เนี่ยบุ๋มจะเอาน้องไปไว้ในกรงของไบซันก่อนนะคะ ว่าแต่ว่ามีตัวตามมาหรือเปล่า ไม่แน่ใจ น่าจะตามมาไม่ทันแล้วมั้งเนี่ย มาตัวนึง อยู่ในกรงไบซันก่อนนะ จริงๆบุ๋มสั่งให้น้องอยู่นิ่งๆได้ก่อนนะ แต่บุ๋มสั่งไม่ได้อะ ก็อาจจะให้น้องรออยู่นี่ โอเค เดี๋ยวไปเอาอีกตัวหนึ่งนะคะ แต่ตอนนี้ไปนอนก่อน <laughs> ไปนอนก่อน ทีละตัวก็ยังดี เลี้ยงทั้งหมด2ตัวจะได้แบบขยายพันธุ์ได้ ส่วนไอ้ตัวใหญ่ก็น่าจะยังไม่ได้เร็วๆนี้ <laughs> ดูท่าแล้ว กัดไม่ถึงหรอกมั้ง กินก็กินไม่กินก็แล้วแต่ บุ๋มขุดพื้นดีไหม แล้วก็ขังน้องไว้ตรงนั้นเลย แล้วก็แบบ หย่อนอาหารลงไปเอา <laughs> ทุกคนคิดว่า จะได้ไหม
A few moments later.
ก็หลังจากที่หลงทางมานานในที่สุดนะคะ แล้วก็มาเจอที่นี่แล้ว คือบุ๋มหลงมากเมื่อกี้งงมากว่าทำไมถึงได้หลงขนาดนั้น เอ้า แล้วทำไมน้องตามมา นี่คือตัวที่บุ๋มเทมไว้เมื่อกี้หรอ ตัวไหนบ้าง อุ๊ย อุ๊ยมาเร็วเลย ตัวนี้แน่เลย โอเคปะ ปึ๊บ ไป กลับบ้านกัน โอเค สวัสดีบ้านของเรา พร้อมกับได้น้องไดโนเสาร์มาใช่ไหม คือน้องไม่ปรากฏตัวแล้วตอนนี้ไง ไปแบบนึง เอ้ย เอา น้อง อ๋อยังไม่ตาย ว่ายน้ำตามมา แล้วทำไม monster เกิดบนเกาะเยอะขนาดนี้งงมาก เดี๋ยวแม่ขอนอนก่อนนะลูกนะ โอ้โห เอาขึ้นมาได้ปะเนี่ย ไม่น่าได้ งั้นบุ๋มให้เช้าก่อน ทำมันก็ได้ให้เช้าก่อน โอ้ยขึ้นมาได้ แล้วลงไปยังไง <laughs> ติดเจ้าของมากเลยอะเหมือนน้องหมาเลยอะไม่มา บุ๋มถืออยู่นะเนี่ย โอเค อาจจะมองไม่เห็นนะคะ เพราะมันอาจจะ นิดนึง เพราะว่าน้องฟึกเป็นสัตว์หมดนั่นเอง โอ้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 ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น โอ้ยลูก โอ้ลูกฉันผจญภัยมาก มานี่ เอามาไว้นี่ก่อน บุ๋มให้น้องรออยู่นี่นะคะ โอเค โดนถล่มเมื่อกี้ นี่มาก่อน เดี๋ยวค่อยมาซ่อม ตอนนี้สิ่งที่บุ๋มอยากทำก็คือทำคอกให้น้องนะคะ ซึ่งน้องเป็นไดโนเสาร์ตัวน้อยนิดเดียว จริงๆน้องถูกเลี้ยงอยู่ในบ้านเราก็ได้นะ แต่บ้านเราบริเวณมันค่อนข้างที่จะแคบแล้วนะคะ ตอนนี้ดังนั้นก็เดี๋ยวทำกรงข้างนอกก็ได้ ทางเดินอาจจะอยู่ตรงนี้ น้องอาจจะอยู่ฝั่งนี้ก็ได้ นี่ โอเค 2 3 4อ่าฮะ ไม่ต้องใหญ่มากนะคะกรงนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แค่นี้พอ ก็คือเล็กกว่ากรงไบซันนิดนึง เอาสักยาวๆ ประมาณเท่าไบซันก็ได้ ก็ฝั่งนี้ โอเค แล้วก็ใส่รั้วนะคะ ซึ่งบุ๋ม รู้สึกว่ารั้วเนี่ยอาจจะไม่พอนะ <laughs> มีความเป็นไปได้สูงมาก อันนี้จะเปิดได้นะคะ เพราะว่าน้องไม่ใช่ตัวสูงเนาะ ดังนั้นก็จะอยู่ในสภาพแวดล้อมประมาณนี้ได้ เดี๋ยวเราจะปลูกเบอร์รี่ตกแต่งให้น้องด้วยนะคะ เพราะว่าน้องกินเบอร์รี่แล้วก็พวก พืชนะคะสำหรับไดโนเสาร์ตัวนี้ ซึ่งข้างหลังบุ๋มว่าปิดไปเลยก็ดี ไม่เป็นไรหรอก เสร็จแล้วเดี๋ยวตกแต่งกรงให้น้องด้วยหินนี่ได้หน่อย ให้มันเป็นเหมือนเป็นที่นอนนะคะ แล้วก็จะมีเป็นต้นไม้ 1 2 3 4 1 2 3 4อุ้ย ประมาณนี้ ทำเป็นเหมือนกระดูกนะคะ <laughs> แล้วก็จะมีโต๊ะคราฟ โต๊ะคราฟนี่คือบุ๋มคราฟใหม่แบบบ่อยมาก แล้วก็ทำน้องสแลบ แล้วก็ทำรั้วเพิ่มด้วย นึกว่าจะเป็นอย่างนี้ งงเลย งงเหมือนกันว่าทำไมเป็นอย่างนี้ <laughs> ว่าก็วางรั้วให้เรียบร้อย ไม่คิดมากค่ะกรงนี้ ยังไงน้องก็ไม่หนี เพราะว่าน้องเชื่องมาก เดี๋ยวจะขยายพันธุ์ให้น้องแบบว่าเยอะๆ จริงๆบุ๋มว่าน้องมีประโยชน์นะ น้องน่าจะเอามาช่วยแบบว่าเฝ้าได้ด้วย เมื่อกี้น้องแบบช่วยบุ๋มตี monster ด้วยนะคะทุกคน ก็อาจจะเป็นกำลังพลที่ดี <laughs> หรือว่าน้องตัวเล็กขนาดนี้น้องจะกระโดดออกมาได้ไหมทุกคน งั้นบุ๋มก็ต้องติดกระจกนะเนี่ย ถ้าน้องจะกระโดดออกมาได้ ปิง ไม่น่าได้ กระจกมันแบบว่า <laughs> ไม่ได้เป็นอย่างที่คิดแฮะ แล้วบุ๋มก็จะวางหินไว้นะคะ ทำเป็นเหมือนถ้ำ ซึ่งจะออกมาเป็นถ้ำไหม ไม่รู้ แบบเป็นที่หลบฝนอะไรอย่างเงี้ย มันต้องใช้สแลบช่วยด้วย <laughs> แบบนี้อย่างเดียวไม่น่าได้ ไม่อยากทำสูงมากเดี๋ยวกระโดดได้ ประมาณนี้ แปลกๆหน่อย <laughs> แต่คิดว่าได้ ไปเอาน้องมาอยู่เลยดีกว่า ไปเร็ว เย่ ออกมาได้ไหม ไป มาเร็ว ตามมาตามมา แต่นี่แหละบ้านใหม่ ชอบไหม บุ๋มไม่อยากให้น้องติดตามแล้ว ก็ทำให้เป็น เดินเตะเตร่ได้ โอเค เย่ แต่เดี๋ยวปลูกอาหารไว้ให้นิดหน่อย monster เยอะแปลกๆ ปกติไม่เยอะขนาดนี้ มันยังคงอยู่ที่เดิมค่ะทุกคน <laughs> บุ๋มให้อาหารไปเท่าไหร่ก็ไม่พอ เดี๋ยวจะลองน้องวัวไบซันอีกสักชุดหนึ่งแล้วก็เนื้ออีกหน่อยหนึ่ง มาดูกันว่าจะพอหรือเปล่า ถ้าวันนี้บุ๋มจับไอตัวใหญ่ได้บอกเลยว่า Amazing แน่ แต่ประเด็นคือมันไม่ได้จับง่ายขนาดนั้นไง ทุกคนก็รู้ ขอโทษนะ โอ้ได้หนังมาด้วย แล้วก็ได้มา7ชิ้น ปกติได้8 แต่ว่าได้หนังมานะคะเมื่อกี้ ทุกอย่า ขออีกสักตัวนะ ขอโทษนะ โอเค เฮ้ยไดโนเสาร์เรายังอยู่ดีทุกคน โอ้ย เฮ้ย นี่นะ แม่ถึงจะไม่ใช่ตัวที่อยากเลี้ยงตั้งแต่แรก แต่มันน่ารักอะดูดิ น่ารัก กลับบ้าน เดี๋ยวเอาเนื้อชุดนี้ไปโยนอีกทีหนึ่ง มาดูกันว่าจะได้ไหม เฮ้ย เทมยากมากไอ้เจ้าตัวเนี้ย ถ้าฉันเทมแกได้เมื่อไหร่นะ ฉันไม่ง้อแกแน่ บอกเลย กลัวน้องกัดตูดบุ๋มมากเลย กินซะ จ้องจะสวบเรา เนื้อกินดิ คือทำไมทำตัวเทมยากได้ขนาดนี้ โอเคก็สำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะทุกคนสำหรับ Minecraft เอาชีวิตรอดบนเกาะที่มีไดโนเสาร์นะคะ และตอนนี้ไดโนเสาร์ก็อยู่ในบ้านบุ๋มแล้วด้วยแต่ยังเทมไม่ได้ <laughs> ก็สำหรับวันนี้ถ้าหากทุกคนชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ ถ้าหากทุกคนชอบอยากให้บุ๋มเล่นบ่อยๆเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์กันนะคะว่า EP หน้าบุ๋มควรจะทำอะไรหรือว่าเอาอะไรล่อน้องให้แบบว่าสามารถเทมได้เร็วดีสำหรับวันนี้บุ๋มก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย